อากาศบ่แดดครับ แต่อบอ้าว กำลังตัดหญ้าอยู่กลางทุ่งนา พู้นนะครับ 49 กำลังใส่ ตัดหญ้าครับ บ่แม่นตัดข้าวเด้อ ตัดหญ้า หญ้าสโหน สวัสดีครับ มื้อนี้อยู่กลางทุ่งนาเด้อครับเด้อ หาตัดหญ้านำคันนานี่ครับ ตัดหญ้า ตัดหญ้านำคันนาพู้น สุดพู้นล่ะครับ บ่ได้ถ่ายคลิปหลายคลิปแล้วครับ อันนั้นก็เป็นป่าอ้อยครับ แต่บ่แม่นของเจ้าของนะครับ ของเพิ่น นี่ครับ โอ้น อันที่เขียวๆ นะครับ ถึงไฮ่พุ้นละ เมื่อยบ่ เมื่อยบ่ กินน้ำซะก่อนเด้อ นี่ก็หนองสาครับ อีกหนองหนึ่งนะครับ หนองนี่ปลาใหญ่ครับ 2 โตโลพุ้นละ ปลานี่ หนองนี่ เอาอาหารให้กินซุมื้อครับ เขียวชอุ่มไปด้วยทุ่งนา เพิ่งได้คันหนึ่งครับนี่ ตัดหญ้า ยาวเหยียดเลยคันนี้ ลงมาข้างล่างครับ ข้างบนแล้วแล้ว นี่แหละครับ สุดแดนคือกันนะครับนะ มีหลักแดนอยู่ เขตนาครับ นั่นก็เป็นทางถนน เข้าไปบ้าน โอ้ บ้านหลังนี้เขียวๆ ครับ ผ่านหลังนั้นไป อากาศไม่แดดแต่ร้อนครับ วันนี้ เมฆหลาย นี่ตั้งแต่มาครับ ตัดหญ้า บ่แม่นข้าวแล้วครับ ตัดหญ้าออกจึงเห็นข้าวซอดขึ้นมาครับ หญ้าหลาย ปีหน้าบ่ตัดแล้วครับ ฉีดยา ฉีดยาคุมเอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ โดนๆ พ้อกันเทื่อนึงครับผม ถ่ายตามท้องไร่ท้องนานี่แหละครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ